ศาลโลกไม่ช่วยไทยจะรอดไหมแผนเขมรโคตรอันตราย เรื่องศาลโลกเนี่ยเป็นเรื่องที่คนไทยเราพูดถึงกันบ่อยนะครับเวลาที่มีประเด็นพิพาทกับประเทศเพื่อนบ้าน แต่จริง ๆ แล้วหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจลึกซึ้งว่าศาลโลกเขาทำงานยังไง หรือมันมีข้อจำกัดอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่ต้องรู้คือศาลโลกเนี่ยเขาไม่มีสภาพบังคับนะครับคือถ้าเราไม่ยินยอมไปเขาก็มาออกหมายจับประเทศไทยให้ไปศาลโลกไม่ได้เลย เราไปเองเราเชื่อเองแล้วเราก็เสียเองเหมือนที่เคยเสียเขาพระวิหารไปตอนปี สองพันห้าร้อยห้า นั่นแหละครับ
อ๋อ แสดงว่าถ้าเราไม่ไปตั้งแต่แรกก็ทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วทำไมตอนนั้นเราถึงไปล่ะคะ
ใช่ครับ อย่างที่อาจารย์ธรรมนีพูดไว้เลยว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า เราไม่ไปก็ได้นะ แต่เราอาจจะอยากแสดงความเป็นสากลแล้วก็เลยไป แล้วสุดท้ายเราก็เสียเปรียบไป ซึ่งครั้งนี้ที่มันมีประเด็นพื้นที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราควรจะตื่นรู้ได้แล้วว่าไม่จำเป็นต้องไป เพราะศาลโลกเนี่ยมันมีเรื่องการเมืองระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ตลอด อย่างตอนปี สองพันห้าร้อยห้า ที่เขาตัดสินให้กัมพูชาเนี่ยก็เพราะเขาอยากเอาใจกัมพูชา ไม่อยากให้กัมพูชาเป็นคอมมิวนิสต์ด้วย แล้วอีกอย่างกัมพูชาก็เป็นเหมือนลูกรักของฝรั่งเศสด้วยไงเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะไปเดินเข้ากับดักนั้นเลยเนาะ
เรื่องการเมืองระหว่างประเทศนี่มันซับซ้อนจริง ๆ นะคะ แล้วตอนนี้กัมพูชาเขาพยายามจะทำอะไรอยู่ล่ะคะ เขาอยากให้เราไปขึ้นศาลโลกด้วยเรื่องอะไรคะ
เขาเนี่ยกำลังเล่นละครอยู่เลยครับ เขาอยากให้ชาวโลกเห็นว่าเขาอยากยินดี ร่วมมือในทางสันติ เขามาเจรจานะ ไม่ได้ดื้อ ไม่ได้ไม่รักสงบ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็กำลังขุดหลุม พยายามให้ไทยเราเดินตกลงไป คือเขาจะเอาเรื่อง สี่ พื้นที่ ซึ่งก็คือปราสาทสามแห่งกับช่องบกขึ้นศาลโลก แล้วที่อันตรายมากคือเขาพยายามไม่มีการบันทึกไว้ด้วยว่า ไทยเราได้รับรู้เรื่องนี้แล้ว ถ้าเรารับรู้แล้วไปบอกว่ามีการพูดคุยเรื่องนี้เราเสร็จเขาเลยนะ เพราะมันจะเท่ากับว่าเรารู้แล้วเราก็โอเค เพราะฉะนั้นเวลาเขาเสนออะไรมาแบบนี้เราต้องบอกเลยว่าไม่บันทึกเราไม่รับรู้ เข้าใจว่าตอนนี้ยังไม่ได้บันทึกนะ แต่ก็เห็นแล้วว่ามีแผนมาแล้ว
อ้าว แล้วถ้าไทยเราไม่รับรู้ไม่ไป เขาจะเอาขึ้นศาลโลกได้เหรอคะ
มันปราศจากคำยินยอมของไทยไม่ได้หรอกครับศาลโลกหรือ International Court of Justice เนี่ยเขาอยู่กับ ยู เอ็น ซึ่งเราก็เป็นสมาชิก ยู เอ็น เหมือนกัน การที่เขาจะมายุ่งได้เนี่ยสมาชิกสองฝ่ายต้องเห็นพ้องต้องกัน ถ้าเราไม่เห็นพ้องเขาก็ยุ่งไม่ได้ เขาไม่ใช่ตำรวจโลกที่จะมาสั่งอะไรเราได้เลย เราไม่ไปได้นะ แต่เราต้องชี้แจงจุดยืนของเราให้ชาวโลกเข้าใจ ต้องบอกไปเลยว่าช่องบกถึงช่องชงมันเป็นสันผาธรรมชาติ ตามสนธิสัญญาต้องเป็นยังไง ส่วนแผนที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ที่ฝรั่งเศสทำขึ้นมาแล้วมาใส่ไว้ที่หลังเนี่ยมันผิดยังไง เราต้องมีหลักฐานไปชี้เป้าให้ชาวโลกเขารู้เรื่อง ผมว่าเราเนี่ยไม่ทันเกมเขมรเลยนะ เกมของเขาเนี่ยมันเป็นเกมที่ลึกและยาว เขาเคยเคลมเรื่องสงกรานต์ของเรา เคลมเรื่องชุดไทย เคลมเรื่องมวยไทย แม้กระทั่งโขน คนไทยเราก็มองเป็นเรื่องขำขันใช่ไหมครับ แต่เวลาเขาเคลมเนี่ย เขาเคลมไปถึงระดับโลกเลยนะ เขาไปขอขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกเลยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของเขา
จริงด้วยค่ะ เขาทำแบบนี้เพื่ออะไรคะ ทำไมถึงต้องเคลมวัฒนธรรมของเราด้วยคะ
เขาเนี่ยกำลังทำอะไรที่อันตรายมากๆเลยนะ เขากำลังเคลมอัตลักษณ์ของเราไปเป็นของเขา อันนี้ไม่ใช่เรื่องน่าขำเลยครับ เป็นเรื่องอันตรายอย่างยิ่ง ผลที่ตามมาก็คือตอนนี้เขาเคลมปราสาทหินอีกสามแห่งแล้วนั่นคือปราสาทตาเมือนทม ปราสาทตาเมือนต้น และปราสาทตาควาย ทั้งที่ปราสาทพวกนี้อยู่ฝั่งไทย แล้วมีหลักเขตปักไว้แล้วด้วย แต่เขาจะใช้เหตุผลเรื่องอัตลักษณ์ คือตราบใดที่ผู้นำของเขาเป็นตระกูลเดียวกันเนี่ยเขามองเกมใหญ่มาก เป้าหมายสูงสุดของเขาคือเขาต้องต้องครอบครองพื้นที่ไทยสักครึ่งประเทศนี่คือความฝันเขาเลย อันเนี้ยผมอ่านใจเขาเลยเพราะว่าเขาเคลมเชิงอัตลักษณ์มาก่อน ผมมองว่าเนี่ยคือปฏิบัติการ ไอ โอ หรือ Information Operation ของรัฐบาลกัมพูชาเลยนะ ไม่ได้มองว่าประชาชนก็ทำกันเอง
ไอ โอ ของรัฐบาลเลยเหรอคะ แล้วทำไมรัฐบาลไทยเราถึงไม่ค่อยชี้แจงเรื่องพวกนี้เลยล่ะคะ
นั่นแหละคือปัญหาเลย คือเวลาเขาเคลมวัฒนธรรมเนี่ยฝ่ายรัฐบาลเราไม่เคยชี้แจงเลย เรื่องมวยไทยก็ไม่ชี้แจง ของกันก็ไม่ชี้แจง ชุดไทยก็ไม่ชี้แจง แต่คนไทยเราเองเนี่ยแหละที่เราไปชี้แจงแทน แต่การที่ประชาชนชี้แจงเนี่ยมันไม่ถึงชาวโลกไงครับ ถ้ากระทรวงวัฒนธรรมหรือนายกรัฐมนตรีออกมาชี้แจงทุกครั้งที่มีการเคลมวัฒนธรรมไทยเนี่ย มันก็เหมือนกับการปักกฎหมายของเราไปพร้อมกัน เขาปักกฎหมายผิดเราก็ต้องปักของเราให้ถูก นี่เราปล่อยให้เขาเคลมตามสบายเลย ให้คนไทยไปเถียงกับกัมพูชาเอง การที่รัฐบาลกัมพูชาทำให้คนกัมพูชามีความเชื่อแบบผิดๆแบบนี้ แล้วยังให้ข้อมูลแบบนี้ไปสู่ชาวโลกด้วยเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าไทยเราเป็นผู้ขโมยดินแดน เป็นผู้ขโมยวัฒนธรรมเขาใช้คำว่าโจรจากสยามหลายครั้งเลยนะทั้งฝั่งประชาชนของเขาก็ใช้ หรือแม้แต่นายกคุณฮุนเซนเองก็ยังใช้คำว่าโจรกับเราอ่ะ มันชัดเจนเลยว่า สิ่งที่ประชาชนก็ทำเนี่ยคือ ไอ โอ ของรัฐบาล ผมว่ามันอันตรายระดับโลกเลยนะ อันตรายพอๆกับฮิตเลอร์เลยนะ ถ้าเขามีกำลังอำนาจเมื่อไหร่ผมว่าเขารบนะ
ฟังแล้วน่าเป็นห่วงจริงๆค่ะ แล้วนอกจากเรื่องดินแดนกับวัฒนธรรมแล้ว ยังมีเรื่องอะไรที่กัมพูชาหมายตาอยู่อีกไหมคะ
สิ่งที่อันตรายที่สุดและเป็นรีวสำคัญก็คืออ่าวไทยครับ ถ้าเขาสามารถครอบครองพื้นที่ทับซ้อนในอ่าวไทยได้ครึ่งนึงเนี่ยเขาจะมีแหล่งน้ำมันของตัวเอง พื้นที่ทับซ้อนในอ่าวไทยเนี่ยเป็นแหล่งน้ำมันนะครับไม่ใช่ก๊าซ ด้านบนส่วนใหญ่จะเป็นแอ่งน้ำมันมากกว่าก๊าซ
แหล่งน้ำมันเลยเหรอคะ แล้วมันจะส่งผลยังไงกับเราบ้างคะ
ถ้าเขามีน้ำมันของตัวเองเมื่อไหร่ มีแท่นฉุดขุดจากของตัวเองเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเรือบดมายืนกลางอ่าวไทยได้ทันทีเลยนะครับ เป็นสิทธิ์ของเขาเลยสำคัญกว่านั้นคือเขาจะมีปัจจัยทางยุทธศาสตร์อย่างน้ำมันที่ไม่ต้องนำเข้า ไว้ใช้รบกับไทยได้ยาวๆเลย เพราะเราเนี่ยมีไม่พอใช้ แต่เขาเป็นประเทศเล็กถ้าเขามีแหล่งนี้เขาก็พอแล้ว เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องอันตรายมากๆ เป้าหมายสูงสุดของเขาคือต้องครอบครองแหล่งน้ำมันกลางอ่าวไทยให้ได้ นี่เลยครับคือสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่เราต้องตระหนักไว้ ชวนกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ